มาไปเที่ยวกับแคมเปญแซ่บซ่าท้าเที่ยว ภายใต้โครงการเมืองน่าเที่ยว Year of Celebration ของททท ดูมังกร ขี่ควาย ไหว้พระ สกายวอล์กที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สองวันหนึ่งคืนสุพรรณบุรี ถึงจะวัย ห้าสิบ up เราก็ยังแซ่บซ่าไปเที่ยวได้ มาสุพรรณต้องแวะกินเกี๊ยวทอดร้านนี้นะจ๊ะ อร่อย อาหารมื้อแรกที่เมืองสุพรรณร้านนี้จ้าแรดคาเฟ่ด้วยความหิวสั่งทั้งอีสานทั้งไทย เฮ้ย อาหารรสชาติดีอยู่นะ ผ่านมาสุพรรณแวะได้อิ่มแล้วอยากจิบกาแฟริมน้ำไปต่อร้านมิวคาเฟ่เดินเข้ามาขนมปังอบเสร็จพอดีหอมมาก ริมน้ำบรรยากาศชิลๆ จิบกาแฟไปเต้นไปตามภาษาวัยรุ่น Gen X ไปขี่ควายกันต่อที่ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยค่าเข้า ห้าสิบ บาทนำบัตรไปแลกอาหารควายหรือเครื่องดื่มได้ ยี่สิบ บาทนะจ๊ะ ของพวกเราก็แลกเป็นอาหารควายให้น้องๆจ้ะ จบจากจิบแฟดูไฟแล้วก็ไปที่พักเรา Hop Inn Network Hotel ที่มีสาขาทั้งเมืองหลักเมืองรองครอบคลุมทั่วประเทศ นี่ก็ไปพักมาหลายจังหวัดแล้วนะ เพราะมั่นใจในมาตรฐานของคุณภาพและบริการ ราคาก็สบายกระเป๋ามาก เริ่มต้นที่ หกร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไป แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละจังหวัด แล้ววันนี้เจเจจ่ายด้วยบัตร เค ที ซี เพราะเขามีโปรโมชั่นร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รับส่วนลดค่าห้องพัก สองร้อย บาท ที่โรงแรม Hop Inn ในจังหวัดเมืองน่าเที่ยว เลือกพักที่เนี่ยอันดับแรกเรื่องความปลอดภัย บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้ามาบริเวณโซนห้องพักได้นะ เรื่องความสะอาดเขามีมาตรฐานเหมือนกันทุกจังหวัดเจเจพักมาหลายจังหวัดแล้ว ห้องพักขนาดไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็กจนอึดอัด สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็มีครบ ทีวีตู้เย็นน้ำดื่ม Wi-Fi ก็แรงอยู่นะ ก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางนี่มีกาแฟฟรีให้ดื่มนะ ไมโครเวฟกระติกน้ำร้อนมีให้ครบจ้ะเผื่ออยากกินมาม่า ส่วนความแซ่บซ่าของพวกเรานั้นเอาพื้นที่ส่วนกลางไว้ซ้อมเต้นจ้ะหลับสบายดื่มกาแฟฟรีเสร็จก็ออกไปต่อสิจ้ะจุดแรกคืออุทยานมังกรสวรรค์มาถึงประมาณ สิบโมงกว่า สิบเอ็ดโมงโอ้โหร้อนได้เรื่องเลยหมวย เดินชมนู่นชมนี่ทำคอนเทนต์ไปตามภาษาวัยรุ่น แล้วมันก็ถึงเที่ยงก็เลยกินก๋วยจั๊บเก้าห้องในนี้เลยโอเค รสชาติดีอร่อยใช้ได้หมวย เสร็จแล้วก็ไม่ไปไหนไกลแหละคาเฟ่ข้างๆอุทยานมังกรสวรรค์นี่แหละหลบร้อนมาพักแอร์สักหน่อย ความแซ่บซ่าวัยรุ่นทันสมัยอย่างพวกเรากินกาแฟไปก็เต้นไปสิจ๊ะไปต่อที่สกายวอล์กสุพรรณบุรีที่พุทธมณฑลสุพรรณบุรีเป้าหมายมาสุพรรณเนี่ยตั้งใจมาที่นี่เลยนะ ผิดหวังมากมันยังไม่เปิด งงมากคอนเทนต์ใน TikTok เยอะแยะมากมายแต่ไม่บอกว่ายังไม่เปิด มีรถกอล์ฟบริการพาขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะพระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์นี้ที่เห็นกันเยอะๆได้มาเห็นจริงๆเต็มตาก็งดงามจับใจเลยจ้ะ
แต่บนนี้คือวิวสวยมาก
เอาแหละถึงสกายวอล์กยังไม่เปิดได้เห็นวิวแบบนี้ก็ค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อย
จบจากที่นี่ได้เวลากลับกรุงเทพแล้วจ้าเริ่มปวดเข่าแล้วกลับบ้านได้
แล้วถ้าอยากรู้ว่ามีเมืองไหนที่น่าเที่ยวมีแคมเปญเด็ดๆไปติดตามดูได้ที่เพจเมืองน่าเที่ยวของทททเลยจ้ะ